สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาเปิดไพ่ยิปซี ทำนายดวงชะตาให้กับชาว ราศีกรกฎ ในเรื่องของ เลขมงคลนำโชค3ตัวเสริมดวงโชคลาภ ในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ชาวราศีกรกฎ ท่าน จะมีเลขนำโชค3ตัวเป็นเลขอะไร และชาวราศีกรกฎท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่หรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆ หากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องขออภัย ทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชม ดวงของชาวราศีกรกฎนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มา ก็เรียกว่า ไพ่ยิปซี ที่อาจารย์เปิดมาในวันนี้นะครับ ก็บ่งบอกในเรื่องของ เลข มงคลนำโชค3ตัวของชาว ราศีกรกฎค่อนข้างที่จะ ชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับ และไพ่วันนี้นะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ เด่นในเรื่องของโชคลาภลาภลอยด้วยนะฮะ เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า วันนี้นะครับไพ่ที่ขึ้นมานะครับมีไพ่ ที่เด่นในเรื่องการเงินเนี่ยนะครับก็จะเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะครับ นะ ไพ่อัศวินถือเหรียญนะครับ ในภาพนะครับเราจะเห็นนะว่ามีอัศวินนะครับขี่ม้าสีดำนะครับนะฮะ ในมือถือเหรียญอยู่นะลักษณะม้าที่ยืนเนี่ยเป็นการยืนอยู่นิ่งๆยืนอยู่เฉยๆนะครับแล้วก็มีเหรียญเนี่ยมาอยู่ในมือเนี่ย หมายถึงว่าอะไรนะครับนั่นก็หมายถึงว่า เรียกว่าอยู่เฉยๆอยู่ดีๆก็อาจจะมีลาภลอยเข้ามาได้ นะครับนั่นก็หมายถึงว่าถ้าชาวราศีกรกฎนะครับท่านคาดหวังในเรื่องของโชคลาภ ลาภลอยหรือว่าการลงทุนทางด้านการเสี่ยงโชคต่างๆทำนายว่าท่านก็อาจจะได้โชคลาภลาภลอยใหญ่นะครับนะ แล้วก็มีไพ่ ที่เป็นไพ่ที่มีความหมายเรื่องของการที่อาจจะได้โชคลาภด้วยความบังเอิญนะครับนั่นก็คือไพ่ The Fool นะฮะไพ่ The Fool นะครับก็หมายถึงความบังเอิญ การได้โชคลาภแบบ ไม่ได้ตั้งใจ นะฮะ เป็นดวงที่อาจจะได้โชคลาภลาภลอยใหญ่แบบฟลุกๆนะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าไพ่ที่เชื่อมโยงกันนะครับ ก็คือไพ่ อัศวินถือเหรียญนะครับแล้วก็ มีไพ่ The Fool มาเชื่อมโยงนะครับนะไพ่อัศวินถือเหรียญนี่ก็คือลาภลอย นะไพ่ The Fool มาถึงความบังเอิญแบบฟลุกๆนะเท่ากับว่า ชาวราศีกรกฎนะครับท่านก็มีเกณฑ์จะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่แบบฟลุกๆนะฮะ แล้วก็ยังมีไพ่ ที่เป็นไพ่ ความสำเร็จที่ลุ้นรอคอยมานานขึ้นมาด้วยก็คือไพ่6ไม้เท้านะครับนะ ไพ่ใบนี้นะครับหมายถึงอะไรที่ท่านลุ้นรอคอยมาเนิ่นนานแล้วนะครับในเรื่องของการเงิน นะไม่ว่าท่านจะรอคอยเรื่องเงินอะไรอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายนะไม่ว่าท่านจะไปขายทรัพย์ใหญ่ประกาศขายบ้านขายที่อะไรก็ตาม แสดงว่าท่านก็อาจจะ ประสบความสำเร็จสมหวังนะครับนะแบบนี้และเด่นมากเลยเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะครับใครที่นะตามลงตามเลขอะไรมาเนิ่นนานเนี่ยท่านอาจจะได้โชคลาภเลยก็เป็นได้นะเพราะว่า ความสำเร็จที่ท่านลุ้นรอคอยมาเนิ่นนานมีเกณฑ์จะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับให้ผมไม่เท้าขึ้นแบบนี้นะฮะ แล้วก็อาจจะเป็นดวงที่อาจจะได้ลาภใหญ่ ไปปลดหนี้ปลดสินนะครับเพราะว่ามีไพ่จัดเมนขึ้นด้วยนี่อาจจะได้ลาภใหญ่ไปปลดหนี้ปลดสินนะครับนะ ไม่แน่นะครับชาวราศีกรกฎท่านก็อาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้ลาภลอยใหญ่อาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้ลาภเป็นเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านเลยก็เป็นได้นะครับนะเพราะว่าอะไร เพราะว่า มีไพ่ ราชินีถือไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะครับนะ ไพ่ราชินีถือไม้เท้านะครับหมายถึง สิ่งที่ท่านเฝ้ารอมาเนิ่นนาน นะ มีความหวังในสิ่งนี้อะไรสักอย่างนึงที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภโดยเฉพาะเรื่องของ การลงทุนทางด้านการเสี่ยงโชค โดยเฉพาะเรื่องของลาภลอยโชคใหญ่ที่ท่านคาดหวังรอคอย ทำนายว่าท่านก็มีที่อาจจะสมหวังได้ในไม่ช้านี้นะครับนะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันก่อน นะครับ ว่า เลข กลุ่มเลขมงคลนำโชคนะครับนะ จะมีเลขอะไรบ้างนะครับอาจารย์ก็จะดูจากไพ่ยิปซี ที่อาจารย์เปิดมาทั้ง10ใบนี้ก่อนนะครับ มาดูที่ ตำแหน่งที่1นะครับตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่1วันนี้นะครับเป็นไพ่ The Devil นะครับไพ่ The Devil นี่หมายถึง ความอยากได้นะถ้าเอาความหมายแบบตรงๆเลยหมายถึงความโลภและกิเลสตัณหานะ ฮะ เรื่องของการเงินต่างๆก็ถือว่าเป็นกิเลสตัณหา นะครับนะ นั่นก็หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าชาวราศีกรกฎท่านคาดหวังเรื่องของการเงินที่เป็นแบบอะไรที่มันเป็นแบบลาภลอยการลงทุนทางด้านการเสี่ยงโชค การลงทุนทางด้านโชคลาภต่างๆทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับนะเพราะว่าไพ่ The Devil ทับกลางตัวเลยนะฮะและไพ่ใบนี้นะครับก็จะเป็นไพ่ Major หมายเลข15นะครับนะเป็นไพ่หมายเลข15นะ ตำแหน่งทับกลางตัวนะครับวันนี้นะตำแหน่งแรกนะครับนะเลขตำแหน่งแรกเป็นเลข15หรือว่าเลข15นั่นเองนะครับนะเลข15นะครับ เอามาดูกันที่ตำแหน่งที่2นะครับ ตำแหน่งที่2นะครับเป็นไพ่4เหรียญนะฮะในภาพเราจะเห็นว่ามีคนในกอดเหรียญกันไว้แน่นเลยนะครับนะฮะข้างบนหัวก็เทินเหรียญไว้อีกที่ขาก็ถือก็เหยียบเหรียญไว้อีกอันนี้เรียกว่า เป็นคนที่รักในเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากเลยนะครับ โชคลาภตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้ถือว่าท่านก็มีโชคลาภด้วย ทำนายว่าท่านก็จะมีเงินเก็บเงินออมนะแบบนี้นะฮะไพ่หมายตำแหน่งที่2นะครับเป็นไพ่ หมายเลข4นะครับตำแหน่งที่2ของเราก็จะเป็นเลข4นะฮะ มาดูที่ตำแหน่งที่3นะครับ ตำแหน่งที่3นะครับเป็นไพ่ Major หมายเลข20นะครับเป็นไพ่ Judgment หรือว่าไพ่พิพากษานั่นเองนะครับนะไพ่ใบนี้นะครับ จริงๆแล้วถ้าตามความหมายของไพ่เนี่ยหมายถึงบ่วงกรรม นะ ถ้าเป็นเรื่องการเงินก็หมายถึงหนี้สินที่มันเป็นบ่วงแก่ท่านนะครับก็ทำนายว่าท่านอาจจะได้โชคลาภลาภลอยใหญ่ไปปลดหนี้ปลดสินนะครับแบบนี้นะฮะ ไพ่ใบนี้นะครับนะในภาพเราจะเห็นว่ามีเทพนะเป็นเทวดาเป็นเทพเนี่ย นะมีปีกเป่าแตรนะครับแล้วก็มีคนที่อยู่ข้างล่างอยู่ในโลงก็ลุกขึ้นมาด้วยความโล่งอกโล่งใจนะฮะ ไพ่ใบนี้นะครับตำแหน่งก็จะเป็นไพ่ ตำแหน่งที่3เนี่ยนะครับเป็นไพ่หมายเลข20นะครับนะหรือว่า20นั่นเองนะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่4ตำแหน่งที่4ตำแหน่งที่4นะครับเป็นไพ่ เมเจอร์หมายเลข0นะครับเป็นไพ่ The Fool อย่างที่อาจารย์ได้พูดเอาไว้นะครับความหมายของไพ่ใบนี้นะครับ หมายถึงลาภลอยหมายถึงโชคลาภที่ลอยมาแบบฟลุกๆเป็นการที่ได้โชคลาภที่อาจจะได้มาแบบโดยบังเอิญไม่ได้ตั้งใจเป็นความกระทันหันปัจจุบันทันด่วนอะไรแบบนี้นะครับนะฮะ ในภาพนะครับเราจะเห็นเลยว่ามีคนเนี่ยนะครับกำลังเดินไปตรงหน้าผานะครับแต่ว่าท่าทีของเขาเนี่ยไม่ได้มีความหวาดกลัวใดๆนะครับเดินได้ไม่มองด้วยด้วยความสบายใจเลยแบบนี้นะครับเรียกว่าตกก็ตกไม่ตกก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้เลยนะครับนะแล้วก็มีหมา สีขาวนะครับเดินมาอยู่ข้างๆนี้ด้วยนะ คนที่เดินมาตรงนี้เนี่ยนะครับนะแอนหน้าเลยนะครับนะมือนึงถือดอกไม้นะครับมือนึงถือ ไม้เท้านะครับที่ผูกสัมภาระอยู่ที่ปลายไม้นะครับนะหมายถึง การที่อาจจะได้โชคลาภลาภลอยใหญ่แบบฟลุกๆนะครับแบบไม่ทันตั้งตัวอะไรแบบนี้นะ ไพ่ใบนี้นะครับตำแหน่งที่4นะครับเป็นไพ่ หมายเลข0นะครับนะก็จะเป็นเลข0นะครับในตำแหน่งที่4นะฮะ มาดูกันที่ตำแหน่งที่5นะครับ ตำแหน่งที่5นะครับเป็นไพ่ เมเจอร์หมายเลข1นะครับก็คือไพ่ The Magician นะครับ ในภาพนะครับเราจะเห็นว่ามีคนเนี่ยนะครับนะสวมผ้าคลุมสีแดงนะ บนหัวของเขาเนี่ยนะครับมีสัญลักษณ์นะครับเป็น Infinity นะฮะหมายถึงเป็นคนที่มีความคิดที่แบบล้ำยุคล้ำหน้ามีความคิดเป็นของตัวเองนะแบบนี้ นะหมายถึง เหมือนมีไอเดียที่ปิ๊งขึ้นมาได้อะไรแบบนี้นะฮะมือหนึ่งถือคทาที่เป็นสีขาวและชูขึ้นไปบนฟ้าชูขึ้นไปขึ้นฟ้านะครับมือหนึ่งชี้ลงมาที่พื้นด้านล่าง นะบนโต๊ะข้างหน้านะครับมีเครื่องมือเครื่องใช้ที่ประกอบไปด้วย เหรียญนะครับถ้วยดาบและไม้เท้านะครับ ตรงนี้หมายถึงการคำนวณ หมายถึงสูตรคำนวณต่างๆนะครับหมายถึงข้าวของเครื่องใช้นะครับนะ หมายถึงท่านอาจจะได้โชคลาภดุจดังเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทานพรให้นะครับ ถ้าเป็นเลขนะครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลข1นะฮะตำแหน่งที่5ก็จะเป็นหมายเลข1นะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่6นะครับ ตำแหน่งที่6นะครับเป็นไพ่ <coughs> อัศวินถือเหรียญนะครับ <coughs> หรือว่าไพ่ Knight of Pentacles ไพ่ใบนี้นะครับหมายถึงจริงๆแล้วหมายถึง สถาบันการเงินด้วยนะครับนะหมายถึงลาภลอยที่อาจารย์พูดไว้ในทีแรกนะอันนี้นะครับนะ ไพ่ใบนี้นะครับท่านอาจจะได้ลาภลอยใหญ่นะ จะได้ลาภลอยโชคใหญ่เป็นปลดหนี้ปลดสินได้นะครับอันนี้ นะ ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่ไม่มีหมายเลขนะครับก็จะเป็นไพ่ ที่แบบว่าให้ตีเป็นเลขศูนย์นั่นเองนะครับเพราะว่ามันไม่มีหมายเลขนะฮะ มาดูกันที่ตำแหน่งที่7นะครับ ตำแหน่งที่7นะครับนะวันนี้เป็นไพ่6ไม้เท้านะครับ ไพ่6ไม้เท้านะครับนะเป็นไพ่ที่เรียกว่ามีความหมายเรื่องของอะไรที่ลุ้นรอคอยมาเนิ่นนานแล้วนะครับมีเกณฑ์จะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับ นะ ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่หมายเลข6นะฮะ ดูจากภาพนะครับเราจะเห็นว่ามีคนที่ขี่ม้าอยู่เนี่ยสวมมงกุฎช่อมะกอกนะครับแล้วก็ถือไม้เท้านะครับและปลายไม้เท้าเนี่ยก็มีมงกุฎช่อมะกอกผูกเอาไว้ด้วยนะ ตรงนี้หมายถึงความสำเร็จ ที่ลุ้นรอคอยมายาวนานนะครับท่านอาจจะไปตามลงตามเลขอะไรมาเนิ่นนานแล้วก็อาจจะมีโชคในไม่ช้านี้ได้นะครับนะฮะแล้วก็มีเนี่ยในภาพอีกทีข้างหลังก็เป็นบริวารที่เดินแห่กันมาเหมือนแบบไปรบกันมานานแล้วก็สุดท้ายก็ได้รับชัยชนะอะไรทำนองนี้นะครับนะเรียกว่าสุดท้ายก็ได้จนได้นี่คือความหมายของไพ่ที่เป็นคำพูดนะสุดท้ายก็ได้จนได้ ประมาณนี้เลยนะครับนะ อันนี้นะครับไพ่ใบนี้ก็จะเป็นไพ่หมายเลข6นะครับตำแหน่งที่7นะครับก็จะได้เป็นหมายเลข6นะฮะ มาดูที่ตำแหน่งที่8นะครับ ตำแหน่งที่8นะครับเป็นไพ่ The Death นะครับนะฮะไพ่ The Death นะครับนั้นในภาพเราจะเห็นว่ามียมทูตที่ใส่ชุดเกราะสีดำ นะขี่ม้าขาวนะครับนะ มือหนึ่งก็ถือธงที่มีเป็นธงสีดำและมีสัญลักษณ์เป็นรูปดอกจันนะครับ ใต้ม้านี้นะครับก็มีคนนอนป่วยอยู่นะก็มีผู้หญิงมีเด็กนะครับมายืนขอความอ้อนวอนนะครับนะแล้วก็มี เหมือนเป็นนักบวชอะไรสักอย่างหนึ่งไปเจรจายืนคุยเจรจากับยมทูตนะครับนะนี้ นะ ไพ่ใบนี้นะครับไพ่ใบนี้เนี่ย ก็จะเป็นไพ่หมายเลข13นะครับเป็นไพ่หมายเลข13นะ ตำแหน่งที่8ของเราก็จะเป็นเลข1 3นะครับแหมวันนี้นะครับนะดูเลขตรงกลางนะมาเลยนะครับนะอันนี้นี่ครบ6ตัวพอดีดีไม่ดีอาจจะได้ลาภใหญ่นะ415013เลยโอ้โหนะฮะอันนี้ เอามาดู กันที่ตำแหน่งที่9นะครับนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาจับชุดเลขกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวมาจับชุดเลขกันก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูตำแหน่งที่9นะครับนะ มาดู เลขมงคลนำโชค3ตัวในชุดที่1กันนะครับ เลขมงคลนำโชค3ตัวในชุดที่1นะครับนะหลักร้อยนะครับนะหลักร้อยก็จะเป็นเลข0นะครับนะ และหลัก10นะครับหลัก10ก็จะเป็นเลข2นะฮะ หลักหน่วยก็เป็นเลข0นะครับ ชุดแรกนะครับนะฮะ เลขมงคลนำโชค3ตัวของชาวราศี กรกฎนะก็จะเป็นเลข020นะครับนะ020นะครับ มาดูกันที่ชุดที่2นะครับชุดที่2นะฮะ ชุดที่2นะครับ หลักร้อยนะครับแล้วก็จะเป็นเลข0นะฮะ หลัก10นะครับก็เป็นเลข1นะฮะ หลักหน่วยก็เป็นเลข6นะครับ ชุดที่2นะครับก็จะเป็นเลข016นะฮะเป็น016แล้วก็มีชุดที่3ด้วยนะครับชุดที่3ด้วย ชุดที่3เลข หลักร้อยนะครับเป็นเลข0นะฮะ หลัก10นะครับก็จะเป็นเลข 5ครับหลักหน่วยเป็นเลข6นะฮะอันนี้ นะครับชุดที่3นะครับ เลขมงคลนำโชค3ตัวของชาวราศี กรกฎนะครับนะ ก็จะเป็นเลข056นะครับแต่เป็นเลข056นะครับ กลับมาดูที่ตำแหน่งของไพ่อีกทีแล้วกันนะฮะ ตำแหน่งที่9นะครับเป็นไพ่10ถ้วย นะครับนี่ในภาพเราจะเห็นเลยว่ามีพ่อแม่เนี่ยกำลังดีใจแล้วก็มีลูกเล่นๆเด็กมีลูกเนี่ยมาเล่นอยู่ใกล้ๆนะครับครอบครัวดูมีความสุขมากเลยนะ แล้วก็มีถ้วยที่อยู่ตรงสายรุ้งนะครับ10ใบหมายถึงความสมบูรณ์พูนสุข นะฮะอันนี้ แล้วไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่มีหมายเลขเป็นเลข10นะครับ มาดูที่ ตำแหน่งที่10นะครับ ตำแหน่งที่10นะครับเป็นไพ่ราชินีถือไม้เท้า นะฮะ ครับหรือว่าไพ่ Queen of Wands นะในภาพเห็นว่ามีผู้หญิงนะครับที่ดูแล้วเหมือนราชินีตัวเล็กๆนะครับผมสั้นๆหน่อย นะนั่งอยู่บนบัลลังก์นะครับที่มือนึงเนี่ยถือดอกทานตะวันซึ่งหมายถึงความหวังสมหวังในสิ่งที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยโดยเฉพาะเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภนะครับนะมือนึงก็ถือไม้เท้านะครับนะและไพ่ใบนี้นะครับหมายถึงคนที่มีเซนส์ที่มีความแม่นยำสูงนะครับแบบนี้ นะมีลางสังหรณ์ดีนะครับ แต่ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่ไม่มีเลขนะครับอาจารย์ก็จะตีเป็นเลข0เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ เลขมงคลนะครับชุดที่4นะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อยนะฮะ ก็เป็นเลข1นะครับ หลัก10นะครับก็จะเป็นเลข1อีกเหมือนกันนะครับนะ หลักหน่วยนะครับก็เป็นเลข6ชุดที่4นะครับจะเป็นเลข116นะครับนะ116นะฮะ มาดูกันที่ชุดที่5นะครับ วันนี้เลขอาจจะเยอะหน่อยนะฮะอันนี้ชุดที่5ชุดที่5นะครับ จะเป็นเลข0ก่อนเลยนะครับในหลักร้อยนะครับนะฮะ ตามมาด้วย หลัก10นะครับก็จะเป็นเลข3นะฮะ หลักหน่วยนะครับก็จะเป็นเลขอะไรเดี๋ยวดูออกเป็นเลข6นะครับนะ หลักหน่วยนะครับก็เป็นเลข ไม่ใช่ ชุดที่5นะครับชุดที่5ก็จะเป็นเลข036นะครับนะ036นะ มาดูที่ นี่กัน เอานี้ก่อน มาดูชุดที่ เท่าไหร่ ชุดที่6ชุดที่6นะชุดที่6ชุดที่6ก็จะเป็น0 0 3นะครับนะอันนี้ชุดที่6นะ ชุดที่7นะครับชุดที่7หลักร้อยนะครับเป็นเลข0หลัก10นะครับเป็นเลข1หลักหน่วยนะครับก็เป็นเลข1นะครับอันนี้เป็น011นะ011นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่อาจารย์ดูนี้นะครับนะก็จะเป็นเลขมงคลนำโชคนะครับซึ่งท่านก็สามารถที่จะ เอาไปใช้นะครับเป็นฤกษ์ในการเปิดร้านฤกษ์ในการย้ายบ้านฤกษ์ในการพูดคุยในเรื่องของธุรกิจการเงินต่างๆนะ เป็นฤกษ์แต่งงแต่งงานก็ได้นะครับอันนี้ นะ หรือท่านใดที่จะไปทำการแบบลงทุนทางด้านโชคลาภ ลงทุนทางด้านการเสี่ยงโชคก็ไม่แน่ครับท่านอาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้ลาภเป็นเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านเลยก็เป็นได้นะครับนะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับอาจารย์ก็ดูจากไพ่ยิปซีนะครับก็จะเป็นการทำนายเป็นการพยากรณ์นะครับนะ ท่านไหนที่จะนำข้อมูลของอาจารย์ไปใช้นะครับในวันนี้ท่านก็จะต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะไหว้บูชา ขอพร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาว ราศีกรกฎนะครับ ไหว้ขอพรกับ เสด็จพ่อรัชกาลที่5ไหว้ขอพรกับพระราหู ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาวราศีกรกฎนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภลาภลอยโชคใหญ่กับทุกๆคนเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ